หมายถึงพี่หมอบีเขาไม่ได้ระบุเลย เขาไม่ได้ระบุเลยนะดิฉันตามดูโพสต์อาจารย์ตินก็ไม่เห็นมีส่วนไหนที่อาจารย์ตินท่านจะเจาะจำเพาะเจาะจงว่าหมายถึงพี่หมอบีก็ไม่มีดิฉันดูแล้วไม่มี เหมือนกัน ซึ่งก็นั่นแหละก็ต้องรอ ตอนนี้ก็คือแค่ต้องรอเราอย่าเพิ่งไป อะไรอ่ะอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อ ว่าเป็นใครอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาก่อน ซึ่งเคสนี้นะเคสนี้นะ ไหนๆพี่หมอบีเขาก็พูดออกมาพูดแล้วว่าเขาชี้แจงได้ทุกอย่างเลยเขาสามารถชี้แจงได้ เรื่องทัวร์เรื่องอะไรมันก็จบไปแล้วมันไม่ได้มีอะไรส่วนเรื่องบริจาคมีหลักฐานหมดมีอะไร ได้เอาทำบุญ ได้นำเงินไปสู่จุดหมายเป้าหมายอย่างถูกต้องทุกอย่างถ้าเขาชี้แจงได้ก็ต้องจบ ถ้าเขาชี้แจงได้ตอนนี้ก็แค่รอให้เขาออกจากโรงพยาบาลและให้เขาชี้แจง ทุกข้อกล่าวหาที่มีคนสงสัยเขา ให้เขาได้ชี้แจงก่อนอันนี้พูดแบบเป็นธรรมนะ พูดอย่างแบบเป็นธรรมนะต้องให้เขาชี้แจงซึ่งเราก็ไม่ควรจะไปอย่าพึ่งไป เจาะจงเขา ถ้าเขาชี้แจงได้ก็คงน่าจะจบ ก็รอดูให้เขาชี้แจง แต่มันก็น่าสงสัยแค่ตรงที่ว่า ดิฉันไม่ได้แบบว่า อะไรนะอคติอะไรหรืออะไรนะแต่ว่า มันต้องมีใครสักคนแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าถ้าคนอย่างอาจารย์ตินท่านออกมาพูดอะไรแบบนี้แล้วว่ามันต้องมีหลักฐานอะไรที่ คิดว่าอยู่ดีๆคงไม่พูดหรอก แต่จะหมายถึงใครไม่รู้อันนี้ย้ำนะ ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอาจารย์ตินท่านด้วยเพราะอาจารย์ตินไม่ได้เจาะจงแน่นอนดิฉันดูแล้วอาจารย์ตินท่านไม่ได้พูดถึงใครเป็นการเฉพาะท่านแค่ พูดแบบลอยๆแต่การพูดลอยๆของท่านเนี่ย ต้องมีมูล ดิฉันค่อนข้างให้น้ำหนักตรงคำว่าต้องมีมูลไม่งั้นไม่กล้าพูดหรอกต้องอาจารย์ต้องมีอะไรที่ยังไม่ได้เอามาเปิดเผยนั่นแหละ เพราะว่าอาจารย์บอกว่า สิ่งที่อาจารย์มีกับสิ่งที่ตำรวจมี มันเพียงพอมันมากพอ ก็มีก็ต้องมี <laughs> เอา ไม่งั้นเขาจะเอาชื่อเสียงเขามาอันนี้ทำไม แต่ข้อมูลที่มีมันจะเป็นหวยไปออกที่ใครเรารอติดตามแค่นั้นเลยจบแค่ตรงนี้ ส่วนข้อมูลที่อาจารย์มีจะเป็นหวย มันมีซื้อกระเป๋าซื้ออะไรด้วยอ่ะ แล้วใครจะซื้อกระเป๋า อาจารย์ตินพูดในโหนกระแสวันนี้ซื้อกระเป๋า เอ๊ะดิฉันก็ซื้ออยู่นะแต่ดิฉันซื้อนานแล้ว ซื้อกระเป๋า สร้างบ้านเอากูยึดชิบหายแล้วกูก็สร้างบ้านอยู่ ออกรถเอาชิบหายแล้วกูก็เพิ่งออกรถ เฮียสุดท้ายหวยมาออกที่แพรรี่ไพวันเนี่ยจบ สรุปค่ะแพรรี่รับจบสรุปหวยมาออกที่แพรรี่ไพวัน <laughs> ตอนฟังอาจารย์ตินพูดยังแบบ อาจารย์ สร้างบ้านเหรอหนูก็กำลังสร้างบ้านอยู่นะ <laughs> อาจารย์หมายถึงหนูเหรอหนูชี้แจงได้นะรายได้หนูสามารถกาง statement ได้นะว่ารายได้หนูมาจากไหนบ้างถ้า829 บาทมาจากทุเรียนทอดนะคะ ถ้า450 บาทมาจากทุเรียนกวนค่ะ <laughs> ไม่ใช่ยอดเงินบริจาคของใครนะคะ ไม่ใช่ยอดบริจาคค่ะมาจากทุเรียนทอดกับทุเรียนกวนนะคะ ถ้าเป็น299 บาทมาจากพวงมะลิวันแม่นะคะ
จะมีไปทำขนมปังค่ะขนมปังถักแคลค่ะเวลา
นะคะ มีคนบอกว่าถ้ามีหลักฐานครบค่อยเปิดไม่ใช่ว่ามาหาแสงแบบนี้ก็สามารถตั้งคำถามได้ค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้คำถามนี้ก็ดีนะสามารถพี่ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่ดิฉันคิดว่า ไม่รู้สิมันเหมือนเคสพระ มันเหมือนเคสพระ ก็คืออยากพูดให้รู้แหละว่ากูรู้อ่ะ กูรู้หลักฐานมีแต่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดและกูไม่ได้มีหน้าที่เปิดเป็นหน้าที่ของตำรวจ ในแง่จิตวิทยาการออกมาพูดแบบนี้มันก็คือการพูดให้กลัว ให้ลน ถ้าคนทำผิด นะถ้าคนทำผิดได้ฟังอาจารย์ตินพูดอย่างเงี้ยจะลนมากและจะพยายามทำลายหลักฐานซึ่งมันจะยิ่งมัดตัว มันจะยิ่งมัดตัวนะ มันจะมีการยักย้ายเงิน มันจะมีการยักย้ายเงินมันจะมีการปิดบัญชีมันจะมีพยายามทำทุกอย่างที่มีพิรุธ เพื่อให้มันยิ่งชัดไปอีก อย่าลืมนะว่าอาจารย์ตินเขาไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์ตินเขาคือ อย่าดูก่อน อาจารย์ตินเขาคือ อาจารย์ตินเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์และอาชญาวิทยานะคะ อาจารย์ตินเขาคือ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมของมนุษย์และอาชญาวิทยานะคะ ฉะนั้นถ้าเขาโพสต์น่ะเขาต้องมุ่งอะไรบางอย่าง เขาต้องมีอะไรบางอย่างเขาถึงโพสต์เชื่อดิฉันสิ แต่ถ้าคิดว่าโพสต์หาแสงดิฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่อาจารย์คงไม่น่าจะเอาชื่อเสียง อาจารย์คงไม่น่าจะเอาชื่อเสียงของตัวเองที่มีอยู่ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วมาแลกกับการแค่หาเสียงกับการโพสต์ลอยๆเพื่อจะใส่ร้ายคนอื่นดิฉันว่า ไม่มีเหตุผลสำหรับดิฉันนะดิฉันแค่รู้สึกว่า ไม่มีเหตุผล แต่อาจารย์โพสต์เยอะแหละเห็นอยู่โพสต์เยอะ แต่ของอาจารย์น่ะน่าเรียนนะดิฉันว่าน่าเรียน สาขาที่อาจารย์สอนน่ะน่าเรียนมาก สาขาที่อาจารย์สอนน่ะน่าเรียนเราน่าจะไปเรียนเพราะว่า มิจฉาชีพในคราบนักบุญเยอะมาก ถ้าคนไทยไปเรียนสาขานี้กันเยอะๆคนไทยจะฉลาดขึ้น และคนไทยจะดูออกว่าอันนี้คือมิตรในคราบนักบุญน่ะ อยากให้ทุกคนไปเรียนนะ น่าเรียนอย่างน้อยอะไปเรียนเพื่อหรือถ้าเขาเปิดคอร์สแบบสั้นๆไปเรียนอะไรเรียนเพื่อเราเอาความรู้มาไว้สำหรับป้องกันตัวเราไม่ให้โดนมิจฉาชีพหลอกอ่ะดีเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราอยู่กับผู้คนในสังคมแล้วบางทีเราแยกไม่ออกว่าคนนี้ เอ๊ะเข้ามาหาเราแบบนี้ต้องการจุดประสงค์อะไรเอ๊ะคนนี้ภาพลักษณ์ดูดีมากแต่พฤติกรรมเขาดูแปลกๆนะแบบนี้น่าสงสัยว่าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ควรเปิดคอร์สนะ ควรเปิดคอร์สนะ ควรเปิดคอร์ส รอดูแล้วกันว่าหวยจะออกที่ใครทุกคนคะขอหนึ่งบ้านได้ไหมทุเรียนทอด ขอทุเรียนทอดหนึ่งบ้านได้ไหม และเดี๋ยว ข่าวหมอบีจริงหรือเปล่าจริงค่ะที่เขาป่วย ข่าวหมอบีมีจริงอยู่เรื่องเดียวคือตอนนี้เขาป่วยอยู่แต่ข่าวอื่นไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา <laughs> ข่าวหมอบีเรื่องจริงมีเรื่องเดียวคือตอนนี้เขาป่วยอยู่ เขาป่วยอยู่ เขาเป็นคนป่วยมึงรอให้เขาหายก่อน และให้เขาออกมาชี้แจงก่อน ให้เขาออกมาชี้แจงก่อน คิดว่าเดี๋ยวเขาคงไปรายการโหนกระแสแหละ เดี๋ยวเขาคงไปโหนกระแส คิดว่านะสำหรับดิฉันนะ ต้องไปอาจจะได้ไปโหนกระแส เอาข้อมูลไปกลางกันเลยไปแจกแจง และถ้าเขาบริสุทธิ์นะและถ้าเขาแจกแจงได้อะไรได้เขาก็จะยิ่งมีคน นับถือเขา ก็จะยิ่งมีคนนับถือเขามากขึ้น เอาดิฉันไปด้วยเหรอดิฉันไปคนกลางได้ไหมอ่ะ เพราะดิฉันไม่ได้ตามเรื่องนี้ดิฉันไม่มีข้อมูลวงในเลยนะ ดิฉันไม่มีข้อมูลวงในเลยนะ ไม่รู้เรื่องกับเขานะ ดิฉันไม่ได้เป็นคนเปิดประเด็นนี้ เพื่อความเป็นธรรมแก่ท่าน <laughs> เพื่อความเป็นธรรมของท่าน เดี๋ยวพี่หนุ่มก็คงจะต้องพูดคำนี้บ่อยๆเพื่อความเป็นธรรมของท่านนะเพื่อความเป็นธรรมของหมอ <laughs> ไปสืบไม่ได้ไปสืบไม่ได้ เพราะว่าคนที่ไปเอาเรื่องไปพูดให้ฟังอ่ะเขาไม่ได้เอามาพูดให้ดิฉันฟังถ้ามันมีคนเป็นวงในเอาเรื่องนี้มาพูดให้ดิฉันฟังดิฉันก็จะรู้ว่าหมายถึงใคร หมายถึงใครมีมูลหรือไม่มีมูลแต่ดิฉันไม่รู้เรื่องเลยดิฉันยังอึ้งอยู่เลยเอาพูดตรงๆดิฉันก็ยังอึ้งอยู่เลยตอนที่เขาแบบ อันเนี้ย ตอนที่เขาแบบอะไรอ่ะ ตอนที่เขาแบบออกมาแฉเรื่องนี้กันอ่ะ ตอนนั้นในหัวดิฉันน่ะไม่มีคนคนนี้เลยนะพูดตรงๆไม่มีเลย ไม่ได้คิดเลยคิดแต่ว่าเป็นคนที่ ต้องเป็นคนที่กำลัง มีข่าวอยู่มีอะไรอยู่เอ๊ะจะใช่เหรอแต่ไอ้โพสไปโพสมาเอ๊ะเริ่มไม่ใช่เอ๊ะเริ่มทำแม่งทำแม่ง เริ่มทำแม่งทำแม่ง จากโพสนะอ่านเริ่มทำเอ๊ะไม่ใช่แล้วคนนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนี่หว่า หมอบีบอกมีหลักฐานทุกอย่างถ้ามีหลักฐานก็ดีค่ะยิ่งดีเลยถ้าสมมติสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ความสะอาดหมดจดได้เขาก็จะยิ่งเป็นที่รักใคร่อ่ะ เป็นที่นับถือของคนในสังคม ทองแท้ไม่แพ้ไฟก็เหมือนอาจารย์เบียร์นั่นแหละทุกคนไม่รวมไม่ยกเว้นใครสักคนนะรวมถึงดิฉันด้วยทุกคนแหละ ถ้าเราเป็นทองแท้เราต้องไม่แพ้ไฟ ทำอะไรก็ทำอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องเข้าไว้ ทำอะไรที่มันสามารถชี้แจงได้โปร่งใสชี้แจงได้อะไรได้ แล้วสุดท้ายความจริงความดีมันก็จะปกป้องเรา ความจริงความดีมันจะปกป้องเราทุกคน ทุกคน ไม่มีข้อยกเว้นไม่ว่าเป็นดิฉันเป็นอาจารย์ตินเป็นคุณหมอบีเป็นคุณหมอปายเป็นทุกคนน่ะ ไม่มีใครจะปกป้องใครได้นะเวลามันมีภัยเกิดขึ้นจริงๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่มันจะปกป้องทุกคนได้นั่นก็คือ พฤติกรรมของคนแต่ละคนเองสิ่งที่ทุกคนทำไว้มันจะปกป้องเรา ความดีความจริงมันจะทนต่อการพิสูจน์มันก็จะปกป้องเราโดยที่เราไม่ต้องสนใจว่าจะมีคนอื่นมาปกป้องเราหรือเปล่าไม่ต้อง ขอแค่เราทำอะไรอยู่บนพื้นฐานของความจริง ขอแค่เราทำอะไรอยู่บนพื้นฐานของความจริงแค่ความจริงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะปกป้องเราโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมี FC ต้องมีติ่งต้องมีอะไรไม่จำเป็นเลย ไม่ต้องให้ใครมาเข้าข้างเราด้วยก็ความจริงมันเป็นแบบนี้อ่ะจะไปรอให้ใครมาเข้าข้างจะไปต้องขอกำลังเสริมจากที่ไหนล่ะ ธัมโมหเวรคติธรรมจาริง อันนี้ทุกคนต้องรู้ ใครสายธรรมะต้องรู้หมดแหละดิฉันต้องรู้อาจารย์เบียร์ต้องรู้หมอบีต้องรู้ ใครสายธรรมะสายวัดน่ะ จะต้องยึดมั่นในหลักการอันนี้ ธัมโมหเวรคติธรรมจาริง ธรรมเท่านั้นที่จะรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่มีอะไรรักษาเราได้ พระหลายรูปทำไมโดนจับสึกไปก็ไม่มีธรรมไง พอไม่มีธรรมปุ๊บโดนจับได้ไล่ทันก็จำเป็นต้องสึก เพราะว่าท่านไม่มีธรรมธรรมมันก็เลยไม่รักษาพวกท่านไง ท่านก็ต้องสึก เพราะความจริงคือท่านทำผิดจริง ท่านเสพเมถุนจริง ท่านคุยกับสีกาจริงท่านโอนเงินให้สีกาจริง ท่านก็ต้องสึกเพราะว่าไม่มีอะไรรักษาท่านได้ ก็ท่านไม่มีธรรมไงแต่ถ้าท่านมีธรรมมีวินัยนะ อย่าว่าแต่กองปราบเลย อย่าว่าแต่กองปราบอย่าว่าแต่ ตำรวจสอบสวนกลางอย่าว่าแต่ ใครที่จะออกมาแฉท่านนะอย่าว่าแต่สีกาก๊อปเลยไม่มีใครทำอันตรายท่านได้นะถ้าท่านถือธรรมถือวินัยก็ไม่มีอะไรทำร้ายท่านได้อยู่ดี เพราะความจริงคือท่านเป็นผู้มีศีลไงท่านไม่ได้ทำผิด เมื่อท่านไม่ได้ทำผิดตำรวจทั้งกองร้อยก็ทำอะไรท่านไม่ได้ ตำรวจทั้งโรงพักก็ไม่มีสิทธิ์จับท่าน ใช่ปะล่ะ ถ้าเป็นผู้ประพฤติธรรมต้องเชื่อมั่นในอันนี้อย่างเดียวคือธรรมจะรักษาผู้ประพฤติธรรม ทุเรียนกวนพวงมาลัยหมดแล้วค่ะหมดแล้วต้องสั่งพรุ่งนี้เท่านั้น หมดแล้วค่ะวันนี้ขายไปแล้วมันให้ได้แค่มันมีขึ้นได้แค่100บ้านค่ะเพราะว่าแอดมินทำไม่ทัน เพราะว่าส่งของส่งวันต่อวันถ้าใครอยากได้ทุเรียนที่เป็นพวงมาลัยวันแม่แบบนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้มากดตะกร้าได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขึ้นตะกร้าให้
บนบ้านด้วย แล้วก็ไว้ปิ้งขายที่ร้าน
เนี่ยวันนี้ขายดีมากขายหมดไปแล้วไงตะกร้ามันเต็มสำหรับวันแม่เลยนะคะ พรุ่งนี้มาสั่งนะคะตอนสักเที่ยงเที่ยงนะคะสักเที่ยงเที่ยงหรือหลังเที่ยงนะคะพักเที่ยงลองมากดตะกร้าดูนะคะ นี่ กดนะคะ กดเลย ทำสวยค่ะ100วัดไม่มีคนป่วยจริงไหมมีค่ะแต่น้อยดิฉันเคยไปล่าสุดนะ ล่าสุดตอนนั้นไปยังเป็นพระอยู่เลย เอาของไปบริจาค แล้วคนป่วยไม่ได้เยอะแล้วค่ะคนป่วยไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนเขาแต่ว่าเขาจะมีโรงพยาบาลอยู่ในวัดเลย ถ้าดีข้อมูลคลาดเคลื่อนขอโทษด้วยนะคะเคยไปวัดพระบาทน้ำพุไปแล้วก็ไปดูไอ้หอไอ้อนุสรณ์อะไรนั่นน่ะที่เขาเก็บโครงกระดูกเก็บอะไรอะค่ะ โอ้แต่เยอะมากใส่กระสอบใส่กระสอบกระสอบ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 ไว้โอ้โหเกิดพเนินเทินทึกเลยสมัยก่อนมันน่ากลัวไง สมัยก่อนมันน่ากลัวและเดี๋ยวนี้ก็เริ่มกลับมาน่ากลัวแล้วนะ คุณไปดูทหารอะไรอะที่ไปที่ยูเครนที่ไปที่อะไรที่มันออกข่าวนะ คุณอย่าไปประมาทนะคะเรื่องไอ้นั้นอะ เคยไปค่ะ เขาจะอยู่ในโรงมีโรงพยาบาลอยู่ใช่ไหมเขามีโรงพยาบาลอยู่ในวัดใช่ไหมคะทุกคน ที่ดิฉันไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่มันคล้ายๆโรงพยาบาลเลยนะเป็นอาคารแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะ เป็นอาคารน่ะ เป็นอาคารค่ะเป็นอาคารเลย อยู่ในวัดเลยยังมีอยู่อาคาร มีดิฉันเคยไป อ๋อที่พักสำหรับคนป่วยใช่ไหมคะนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นแหละ แล้วก็มีแบบห้องเล็กๆเล็กๆมียังมีอยู่ค่ะแต่อาจจะไม่ได้แบบ คือภาพวัดพระบาทน้ำพุตอนนี้กับสมัยก่อนมันคนละเรื่องกันนะ สมัยก่อนน่ะแน่นเยอะมากเพราะโลกนี้มันยังไม่มียาต้านยังไม่มีอะไร มันยังไม่มียาต้านยังไม่มีอะไรไง ยังไม่มียาต้านยังไม่มีอะไร นะคะก็นั่นแหละ มีคนบอกว่าหลวงพ่อไม่ได้ดูแลแค่คนป่วยอันนี้ดิฉันไม่ทราบนะว่าหลวงพ่อท่านทำเรื่องอะไรบ้างอันนี้ไม่ทราบจริงๆไม่ทราบก็ต้องบอกว่าไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าท่านทำโครงการท่านน่าจะมีโครงการอื่นด้วยท่านน่าจะมีโครงการของท่านโครงการอื่นด้วยแต่ดิฉันไม่ทราบนะคะว่าโครงการท่านมีโครงการอะไรบ้าง ทุกคนอยากรู้เข้าไปพิสูจน์เองเลยไปวัดพระบาทน้ำพุเขาก็เปิดให้เข้านี่เขาก็ไม่ได้ห้ามเลยไปเลยไปพิสูจน์เลยค่ะไปทำบุญก็ได้ถือโอกาสไปทำบุญเอาของไปบริจาคแล้วก็ไปพิสูจน์ดู ไปพิสูจน์ดูค่ะ วัดหลวงพ่อเองก็มีลิงนะ มีลิงนะไม่ใช่ไม่มีลิงดิฉันเคยเดินเคยขึ้นไปตรงบันไดที่เขาจะมีหออะไรไม่รู้อยู่ข้างบนนะมีลิงนะ วัดพระบาทน้ำพุเองก็มีลิงนะ <laughs> มีลิงดิฉันเคยขึ้นไป ดิฉันเคยเดินไปแต่นานแล้วหลายปีแล้วตอนนั้นเป็นพระอยู่ ผมบ้านเดียวกับแฟนพี่ ได้ค่ะเข้าไปสั่งในนั้นได้เข้าไปสั่งได้เข้าไปสั่งได้ใครต้องการทุเรียนกวนก็ตามนี้แล้วกัน แต่ในนี้ไม่ได้แล้วค่ะแต่ในนี้ไม่ได้แล้ว หมด โบเบ โบเบค่ะในนี้โบเบในนี้โบเบ ในนี้ขออนุญาตอุดหนุนเป็นทุเรียนทอดกับทุเรียนกวนที่เป็นลายดอกไม้ได้ไหมคะ ทุเรียนทอดกับทุเรียนกวนเป็นลายดอกไม้ค่ะ เฮ้ย สังคมไทยมีอะไรที่มัน มีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่เรื่อยเลยเนาะสังคมไทย <laughs> มีอะไรให้มันให้น่าติดตามตลอดไม่พักไม่ว่างเว้นจากดราม่าจริงๆนะไม่ดราม่าเนาะหมดเรื่องนู้นเอาเรื่องนี้หมดเรื่องนี้ ขยันเนาะเป็นสังคมที่ขยันเกิดดราม่านะ เรื่องนู้นเงียบเอาเรื่องนี้มาอีกแล้วช็อกอีกแล้วเพิ่งช็อกกับเรื่องนู้นเอามาช็อกกับเรื่องนี้อีกแล้ว หลายเรื่องหลายราว คุณแพทย์ถอนหายใจดังมากก็เข้าใจ แต่อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะคะ อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะเพราะว่าตอนนี้คือยังไม่ได้เจาะเขายังไม่ได้ มีอะไรแน่ชัดเจาะจงว่าใครทำผิดอะไรนะฉะนั้นคุณก็ ใช้สติ นะใช้สติ ใช้สติอย่าไปเพิ่งปักใจเชื่อว่าเขาผิดหรือว่าอะไร ตอนนี้ตราบใดที่ยังไม่ได้มีหลักฐานการกระทำความผิดตำรวจยังไม่ได้ดำเนินคดีเขาอะไรเขาก็อย่าเพิ่งไปปักปำเขา นะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาไม่ว่าใครก็ตาม ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาอย่าเพิ่งไปปักปำเขานะคะ ไปทุกคน70บ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะขอไหนๆก็เข้ามาแล้วนะฟังดิฉันแล้วก็อุดหนุนทุเรียนทอดกับทุเรียนกวนหน่อยนะคะอร่อยค่ะทุเรียนทอดขอบพระคุณค่ะทุเรียนทอดเป็นเกรด A พรีเมียมนะคะแผ่นใหญ่เกรด A พรีเมียมทอดใหม่ไม่ใส่สารไม่ใส่สีไม่เก็บค้างปีนะคะทอดจากเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ๆอร่อยการันตีได้เลยว่าทุเรียนทอดของดิฉันเกรด A จริงใจไม่อยู่กับตัวเลยอ้าวไปอยู่ไหนล่ะคะ ใจไปอยู่ไหนล่ะคะ ทุเรียนทอดอร่อยขอบคุณค่ะใจไปอยู่ไหนล่ะใจต้องอยู่กับตัวเองสิ ไปอยู่ไหนอีกล่ะเอาใจไปไว้ไหนล่ะใจต้องอยู่กับตัวตลอดฝากใจไว้กับตัวเองอย่าไปฝากใจไว้กับคนอื่น อย่าไปฝากใจไว้กับคนอื่น พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้ในคนที่คุ้นเคยกันก็ไม่พึงไว้วางใจ แต่พระพุทธเจ้ากำลังสอนว่าอย่าเอาใจเราไปฝากไว้ที่ใคร อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆจะศรัทธาใครอะไรใครก็ศรัทธาไปด้วยตรวจสอบไปด้วยศรัทธาต้องตรวจสอบ ทุกความศรัทธาต้องตรวจสอบนะ หลักของดิฉันจะเป็นแบบนี้เลยถ้าดิฉันนับถือใครดิฉันก็จะนับถือเขาไปพร้อมๆกับตรวจสอบในตัวเขาไปด้วยตรวจสอบอะไรตรวจสอบคุณสมบัติไปด้วย ว่าคนที่เราศรัทธาคนที่เราเชื่อมั่นเนี่ยเขายังคงเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า เนี่ยมันคือวิธีการรักวิธีการศรัทธาที่ถูกต้อง ถ้าคุณจะศรัทธาใครคุณต้องศรัทธาพร้อมๆกับใช้ปัญญาตรวจสอบเขาไปด้วย ตรวจสอบเขาว่าเขาเสมอต้นเสมอปลายไหม เขาเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่าแม้แต่พระก็ตามนะคะ แม้แต่พระก็ตามอ่ะ วัดปฏิบัติท่านเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่าตอนที่ท่านยังไม่มีชื่อเสียงตอนที่ญาติโยมยังไม่ได้รู้จักเยอะท่านเคยเป็นพระติดดินนะท่านเคยเข้าพบง่ายอะไรง่ายพูดจาดูมีเมตตาธรรมแล้วตอนนั้นเราก็เลยศรัทธาท่านอุปถากท่านแล้วพอวันเวลาผ่านไปเราก็ต้องกลับมาตั้งคำถามว่าทุกวันนี้พระอาจารย์ที่เราศรัทธาเหมือนเดิมไหมหรือว่าท่านเปลี่ยนไปแล้ว เข้าถึงก็ยากพูดจาดูไม่ค่อยถนอมน้ำใจเราไม่ค่อยมีเมตตาธรรมเลยเดี๋ยวนี้ตากลายเป็นพระติดแกมไปแล้วติดหรู ของที่เราถวายก็ไม่ค่อยอยากรับไม่ฉันอะไรอย่างเงี้ย เข้าพบยากถ้าสมมติว่าเราตรวจสอบแล้วตรวจสอบศรัทธาของเราแล้วเรารู้สึกว่าคนที่เราศรัทธาไม่เหมือนเดิมเราก็ต้องถอนความศรัทธาของเราคืนมา ใช้ได้กับทุกคนเลย ถอนความศรัทธาของเราคืนมา ไม่ว่าจะเป็นพระหรือไม่ว่าจะเป็นฆราวาสเป็นครูบาอาจารย์เป็นใครก็ตามแต่ถ้าเราศรัทธานับถือเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนไปเราก็ต้องถอนความศรัทธาที่เราเคยมอบให้กลับคืนมา อันนี้เขาเรียกว่าศรัทธาไปด้วยตรวจสอบไปด้วย ศรัทธาแล้วก็ต้องตรวจสอบไม่ใช่ศรัทธาแล้วโอ้ยทำอะไรถูกหมดเลย ทำอะไรก็ถูก อย่างเงี้ยไม่ได้ นะทุกคนก็ต้อง ไม่ต้องไหว้ใครค่ะไหว้ตัวเอง ไม่ต้องไปอยากไหว้คนอื่นไปอยากไหว้คนอื่นทำไม ไม่ต้องไปอยากไหว้คนอื่นทำไม ไม่ต้องไปอยากไหว้ใครทำไมต้องไปอยากไหว้ใครนะไม่ต้องไปอยากไหว้ใครทั้งนั้น ไหว้ตัวเอง มีคนบอกว่า คุณแพรรี่ทำให้พี่มีเงินใช้มากขึ้นเพราะได้แง่คิดจากคุณแพรรี่ทำไมคะแต่ก่อนทำไมถึงบอกว่าดิฉันทำให้พี่มีเงินใช้มากขึ้นคะ รู้จักเก็บเหรอคะหรือว่ายังไงหรือว่าเป็นเพราะอะไรอยากรู้เหตุผล อยากรู้เหตุผลว่าทำไม คุณพี่ถึงบอกว่าดิฉันทำให้คุณพี่มีเงินเก็บมากขึ้น ตัดรายจ่ายกับสิ่งที่ไม่ควรจ่ายได้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง <laughs> 2,300 ท่านสวัสดีค่ะ ตาสว่างไง มูน้อยลงหรือเปล่าหรือว่ายังไง <laughs> มูน้อยลงหรือเปล่า กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลย เพราะคุณแพรรี่บอกว่าให้ค้นหาความเก่งของตัวเองแล้วจะหาเงินใช่เอาต้นทุนไปหาตังค่ะ เอาต้นทุนไปหาตัง เอาต้นทุนไปหาตัง
เรียกได้ว่าปลูกผัก
เอาต้นทุนไปหาตัง ขึ้นฮอต205แล้วนะคะเอาต้นทุนไปหาตัง เอาต้นทุนไปหาตังค่ะ อยู่ตรงนี้มา1 ชั่วโมงแล้ว หนูกำลังสร้างห้องค่ะแต่หนูทำ3ห้องเรียงกันคนที่บ้าน บอกเหมือนโลงศพค่ะก็ฝึกก็ซ้อมตายถ้ามันจะเป็นไงล่ะก็เหมือนซ้อมตายก็ไม่ได้เป็นไรเนี่ย ก็คิดว่าซ้อมตายก่อน ถ้าโลงศพนอนแล้วสบายขนาดนี้ก็ให้มันเป็นเถอะ ถ้าโลงศพนอนแล้วมันสบายเหมือนกับบ้านขนาดนี้ก็ ก็ควรจะต้องตายแหละ นะถ้ามองว่าห้องมันเหมือนโลงศพได้อะ ก็ต้องตื่นก่อน โลงก็คือโลงค่ะห้องก็คือห้อง ห้องมันจะไปเหมือนโลงยังไงอะโลงมันแคบนิดเดียว นะคะ ต้องตื่นก่อน คนบางทีก็เชื่ออะไรกันไปเรื่อยไปแฉะ กดตะกร้านะคะ77บ้านแล้วแม่ช่วยก่อน2,200 คน 2,200 คนกดเลยกดทุเรียนทอดเลยไป 2,200 คน ไป2,200 คนเคยคิดได้ว่าตนเองสอนวิชาการเก่งลองเปิดสอนพิเศษดูสรุปเด็กๆมาเรียนกันเยอะเลยเห็นปะล่ะเรามีต้นทุนอย่าคิดว่าเราไม่มีต้นทุน ดิฉันไม่เชื่อคำว่าคนเราต้นทุนต่างกันใช่คนเราต้นทุนต่างกันแต่ทุกคนมีต้นทุน คุณอย่าไปคิดว่าต้นทุนเท่ากับเงินมันไม่ใช่นะคะต้นทุนของคนเราคือความสามารถ เราทุกคนมีความสามารถมีความโดดเด่นต้องมีธรรมชาติ วิสัยของธรรมชาติคือธรรมชาติจะให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งชดเชยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมอ ถ้าเรามีข้อด้อยในบางอย่างเราจะต้องมีข้อเด่นในตัวเรา มันต้องมี คุณต้องหาให้เจออย่าไปคิดว่าโอ้คนเราฉันไม่มีต้นทุนอย่างเขาหรอกฉันคงทำไม่ได้หรอก ถ้าคิดแบบนั้นก็ไม่น่าเกิดมานะอันนี้พูดตรงๆถ้าคิดแบบดูถูกตัวเองขนาดนั้นนะ ต้นทุนมันไม่ได้แปลว่าเงินเงินเท่ากับต้นทุนแต่คนยุคนี้เขาไปมองว่าอ๋อเงินคือต้นทุนจะทำอะไรต้องมีเงินใช่ถูกต้องแต่ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ต้องเอาความสามารถไปแลกเงิน เอาความสามารถเราไปแลกเงินสิวิชาความรู้ที่เรามีติดตัวมาหาเลี้ยงชีพได้อะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เราเลี้ยงชีพได้เปลี่ยนเป็นเงินได้นั่นแหละคือต้นทุน ต้นทุน ความรู้คือต้นทุน เนี่ยดิฉันใช้เวลา8ปีในการจบปริญญา9นะแต่ทุกวันนี้แม้แต่ดิฉันจะสึกมาแล้วดิฉันก็ยังหากินกับความเป็นปริญญา9คุณเห็นไหมเนี่ยคือต้นทุน ทุกอย่างมันเป็นต้นทุนได้หมดแหละ ถามว่าทำไมทุกวันนี้สื่อเชิญดิฉันไปออกรายการไปพูดเรื่องธรรมะเรื่องพระเรื่องแง่คิดอะไร คนให้ฉายาดิฉันว่าเป็นมิตรปริญญา9ก็เพราะว่าดิฉันมีต้นทุนเป็นปริญญา9ต้นทุนมันเป็นต้นทุนนะวิชาความรู้ก็เป็นต้นทุน มันมีทุกคนอ่ะมีหมดแหละแต่เราต้องต่อยอดมีต้นทุนเสร็จแล้วก็ต่อยอดด้วย ที่สำคัญที่สุดคือการต่อยอดนะเอาต้นทุนมาต่อยอด เอาความสามารถหาเงินได้เงินมาแล้วก็เอาไปต่อยอดต่อเพื่อให้มันงอกงามต่อไป เพื่อให้มันงอกงามต่อไป ให้มันงอกงามให้มันผลิดอกออกผลเป็นอันนู้นอันนี้อันนั้น เป็นอันนู้นอันนี้อันนั้น นั่นแหละ อ่ะก็แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ แต่ตอนนี้ก็กดทุเรียนทอดให้บ้างไป78บ้านแล้วกดเลยค่ะ ขอทุเรียนทอดอีกสัก 4-5 บ้านไปค่ะทุกคนกด ทุเรียนทอดมีทุเรียนกวนมีกดตะกร้าให้หน่อยนะคะฟังแล้วก็กดตะกร้ากันบ้างอุดหนุนกันบ้างไหนๆก็อุตส่าห์โอ้ยเข้ามาแล้วตั้ง 2,000 กว่าคน ถือว่าเยอะนะถ้าเป็นลูกค้าก็เยอะอยู่ได้ขายของอยู่ ไปกด บทบาทดิฉันตอนนี้คือแม่ค้า ดิฉันไม่สามารถสื่ออะไรได้ไม่สามารถกระซิบได้ไม่มียานวิเศษไม่มีวัตถุมงคลขาย ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ดิฉันมีคือทุเรียนค่ะช่วยกดอุดหนุนดิฉันด้วย ทุเรียนได้ไปกินอิ่มท้องนอนสบาย นะคะ พรุ่งนี้อย่ากดอย่าลืมกดพรุ่งนี้นะคะคุณเจ๊เองอย่าลืมกดนะคะยังทันอยู่ นี่ พวงมาลัยวันแม่แต่ตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้ว กลิ่นหอมมากหอมกลิ่นทุเรียนกวนมาก พวงมาลัยวันแม่กิ๊บเก๋อยู่ในเนียนมอ รอนะจ๊ะ รอนะจ๊ะ